ผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศร่วมกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศกำนันผู้ใหญ่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวมาศโรงเรียนบ้านบัวมาศโรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ เอง มีระเบียบวินัย ตระหนักถึงสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบต่อมาประสบการณ์ และส่งเสริมให้เด็กได้แสดงออกได้รับความสนุกสนานในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ โดยมีเด็กนักเรียนจาก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.มีกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เด็กได้เข้าร่วมอาทิเช่นการแสดงของนักเรียนการจับแจกของรางวัลต่างๆเป็นต้น ซึ่งได้รับความเมตตาจากผู้สนับสนุนอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม ที่ได้ส่งของขวัญของรางวัลต่างๆมามอบให้กับเด็กที่มาร่วมงาน ให้โอวาทและเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ขององค์
เด็กๆท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2567 จากคำรายงานของ ฝ่ายจัดงานนะครับก็พอสรุปได้ว่า วัตถุประสงค์สำคัญ ของรู้ในวันนี้แล้วเด็กทุกคนก็ถือว่าเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอย่างยิ่งนะครับซึ่งผู้ใหญ่ก็ควรจะให้ความสำคัญ นะครับและก็สนับสนุนพัฒนาการในทุกๆด้านแก่เด็กซึ่งเป็นบุตรหลานของเราให้ได้รับการพัฒนา อย่างเต็มความสามารถ นะครับ ก็ขอฝากมีเรื่องที่จะขอฝากท่านผู้ปกครอง นะครับในรอบปีที่ผ่านมา มีสถิติ 172 คนนะครับเฉพาะที่หายออกจากบ้านไป นะครับ จากนั้น เมื่อเกิดปัญหาเช่นความคิดเห็นที่แตกต่างเราจะเห็นได้ว่าเด็กเล่นโทรศัพท์ กับลูกหลานเราได้อย่างเป็นสุขนะครับสำหรับวันเด็กแห่งชาตินั้น ประมาณวันเสาร์ที่2ของเดือนอย่างนี้ของเดือนมกราคมอย่างนี้จัด ตั้งแต่ปี 2498 ในวันมาเป็นวันเสาร์ที่2ของเดือน มกราคมให้ประพฤติตนเป็นเด็กดีนะครับเสียสละเพื่อสังคม และปฏิบัติตนให้ เป็นไปตามคล้ายๆกับคำขวัญ 3
มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
โอ้เอาสวดๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเป็นตัวแทนร่วมกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ของ ตำบลบัวมาศ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบก ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที26
ร่วมถ่ายภาพได้นะครับผู้ปกครองครับช่วงนี้ครับ เตรียมตัวครับ ของ
ต่างเป็นไรโอ้ฮะโอ ละนอ สักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายเหนื่อยคือหาหน้าแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ ฮะโอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับขึ้นมาบนน้ำกันสักครั้งกลับขึ้นมาลองเล่นต้มสักทีโอ้ฮะโอ ฮะโอ โอ้ฮะโอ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 กะจังว่าสาวคำน้อยสงกรานต์อายขอเจ้าบ่เตาคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวไว้ปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บั้งไฟด้วยกันปีก่อนอายยังหำฮ้อนนำเจ้าเด้ออายยังหำฮ้อนคิดถึงเจ้า คิดถึง เจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เรายัง
ร้านเจริญทรัพย์จากมหาสารครับขนม5แพ็คครับ แม่บัวไข่สีทองฟ้าครับขนม1ถุงนะครับ
นางโบทวีพัฒน์ค่ะขนมหนึ่งถุงใหญ่ค่ะ หจกโชคทวีรัตน์ค่ะน้ำส้มสี่ลังใหญ่กับขนมสี่ลังใหญ่ค่ะ นางบุญสายบัวกองค่ะ40 บาทค่ะ นางวลัยพันธ์บุตรงามค่ะขนม3ถุงค่ะร้านปอคูณทรัพย์ค่ะขนมหนึ่งถุงใหญ่ของเล่นหนึ่งถุงค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับเราจะเข้าสู่ช่วงนันทนาการสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ขอ เจ้าหน้าที่ครับช่วยจัดพื้นที่ด้วยนะครับเตรียมเก้าอี้ดนตรีของเรานะครับเตรียมได้ ครับ
ขอเก้าอี้6ตัวค่ะ เลยค่ะ 10 คนค่ะใครจะเล่นเกม10คนค่ะไปหาคุณครูตรงนี้เลยนะคะ
10 คนเลย วัน10คนนะครับน้องๆของเรา โอเค มาด้านหน้าก่อนครับมาด้านหน้าก่อนครับ10คน มาแล้ว2นะครับมาแล้ว2ครั บัวมาศมีไหมบัวมาศ กำลังเดินมาอีกสองครับ เหลืออีกหกคนครับ เอาเลยครับมาเล่นเกมก่อนก็ได้ครับมาเล่นเกมก่อนนะรับรางวัลเดี๋ยวจะมีรางวัลใหญ่ เพื่อนมาแล้วครับ
ซื้อมาหน่อยพด
เจ็ดคนครับ เล่นไปได้ครับเล่นไปได้ถ้าใครยังก็เริ่มใหม่นะครับถ้าใครยังไม่เริ่มใหม่นะครับ ดูตัวที่ นะครับที่ไม่มาเป็นอุปกรณ์ครับ เหลืออยู่สี่ตัว เอา เหลืออยู่สี่
จะให้ดูตัวอย่างครับ ว่าเขาเล่นยังไง ครับ ไหนเมื่อกี้ผู้ชนะเลิศของเราอยู่ไหนเอ่ย อ้าวใครเร็วก็ได้ครับตอนนี้ อ้าวพลาดไป3ท่านครับตอนนี้เหลืออยู่5นะครับ
คุณไม่รู้หรอกว่าโลกของคุณสร้างแรงบันดาล
ออกไปอีก1ท่านครับ
ยำยำเป็นใจลอยลอย
ครูดาลำเพลินเลยค่ะ ไม่ได้สนใจเก้าอี้เลยค่ะลำอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่สลายพลังยังคอย
ที่มาของลำเพลิน
พัดจะไม้ลมตัดปนีเปียใส่ปากพีมีเสือว่าคงเมื่อนักคนเห็นเธอจากยามไม่ทำหัวจะนอนเขาเอา
เอาพลาดไปอีก เอาเริ่มมีตุกติกครับเกือบแล้วเกือบแล้วครับ เราได้ผู้ชนะเลิศของเรานะครับเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้ง8ท่านนะครับ
เรียนเชิญผู้ใหญ่สัญญาค่ะบนเวทีค่ะ
ครับรายนามผู้สมทบทุนจัดงานวันเด็กนะครับต่อนะครับคุณแม่จำปีโคธารานะครับจากหมู่8ขนม1ถุงนะครับนางบุญชูเสียดวงหมู่8ขนม1ถุงนะครับนางกนกกร นางสาวกนกกรปัดเถนะครับตุ๊กตา50ตัวครับแม่อ้วมูลวงครับเงิน100 บาทครับอาจารย์รัตนาเป็นคงขนม4กล่อง แม่หนูกาบรัตนพรนะครับ220 บาทนะครับจากหมู่5โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุขนม5ลังใหญ่นะครับนายสมนึกปัดคำผู้ใหญ่บ้านหมู่8นะครับขนม10 บาทครับแม่สุพินพามาจากหมู่8 20 บาทครับผม
กอดฉันไม่ต้องสนใคร ไปกับแฟนกระเป๋าเดินทางไปพักผ่อนทั้งตัวและหัวใจ ลงน้ำจบ ภูเขาต้นไม้ชายหาด เธอมีงานการ ฮ่าฮ่าแล้วไง ให้เธอขี่ควายแล้วลอยขึ้นไปบนพระจันทร์และฉันจะเป็นซานตาคลอสในทุกปัญหาจะมีซานต้าคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน แล้วร้องว่าติ๊ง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 แค่ร้องว่าติ๊งติ๊งก็ทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมาเต้นดุกดิกดิกดุก จิกยืนกุ๊กกิ๊กกันดุกดิกสองคนไม่สนอะไร ลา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  ลา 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 ลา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 
ว่าไงครับ มีอะไรให้รับใช้
อยากไปเที่ยว
อเมริกา ขึ้นกวางมาเดี๋ยวผมจะพาไป
อันนี้เรียนเชิญ ผู้อำนวยการสุนทรประสงค์ธรรมค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวมาศบัวมาศชูศิลป์ค่ะให้เกียรติมอบรางวัลบนเวทีกับนักเรียนค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านผอ.ธีรัตน์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะได้มอบชุดค่ะให้กับนักแสดงของเราค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่สุภาวดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะได้มอบขนมให้กับนักแสดงของเราค่ะ ขอบคุณคุณครูปิยภาดวงศรีค่ะคุณครูจากโรงเรียนบ้านหนองแวงหนองจุกค่ะมอบขนมห่อใหญ่ให้กับนักแสดงของเราค่ะขอบพระคุณค่ะ ยกมือไว้ก่อนเลยนะคะ เลขที่ออกค่ะ มินเนี่ยนตัวนี้จะเป็นของใครค่ะเลขที่ออกค่ะ
เล็งรางวัลหมายเลขของตัวเองไว้ครับ
144ค่ะ144ค่ะ ดูสีชมพูของตัวเองนะคะ 144 ค่ะ
พิชา สุปะมโน
แม่รักของเราค่ะ118มีไหมคะ118ค่ะ ได้ผ้าห่มเล็กเหมาะสมกับตัวเองค่ะ
นี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนสีรวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างแม้ต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวัน เพื่อนที่เนี่ยกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเหมือนกันไม่ว่า
เท่าไรก็เหมือนกัน จะสนิทกันไหมก็เหมือนกันเพราะแค่หลับตาลงรัก อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่ อาจจะมีผิดพลั้งใน
เป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่ โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก่ควักออกมานวดให้แน่ โอ้ย กดจุดให้น้องแน่ อายเอ้ยเจ็บมองใดนวดไม่เอาอยู่เจ็บที่ใจเฮ็ดจังใดบ่ฮู้ น้ออายจ้า อายเอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทางคลำคลำเจ็บทางไป ต้องเฮ็ดแนวใด ปวดหัวกินยาดมก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก่ควักออกมานวดให้แน่ โอ้ยเจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ๊ยเจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก่ควักออกมานวดให้แน่ โอ้ย
บ้านพี่อยู่ฝั่งทะเล บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโดดบ้านพี่อยู่ฝั่งกระเดหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาพี่ข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลโพ้นพี่ก็ไปฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลอง
ช่วงนี้ขอเรียนแจ้งนะครับ
มากเลยค่ะที่ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับนักแสดงของเราค่ะ
ต่อไปกับที่หนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะนักเรียนคะเด็กๆคะสามารถที่จะไปรับขนมนะคะจากซุ้มของโรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุได้ในเวลานี้เลยนะคะเข้าแถวให้เรียบร้อยเลยค่ะ ไปรับได้เลยนะคะเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมทุกคนเลยค่ะ
หมายเลข71นะครับ หมายเลขที่ออกคือหมายเลข
175ครับ175
มารับแทนได้นะครับให้นำบัตรสีชมพูนะครับมาด้วยนะครับ
มีบัตรสีชมพูถึงได้นะครับ
หมายเลข ไม่ได้ครับหมายเลข20
20นะลูกไม่ใช่21 นะคะ
เอ้า คนเขียนชื่อไม่ตรง20อยู่ในนี้เป็นไงได้ ให้ไหม ให้ผมไปรับเองครับ ชื่อกับหมายเลขไม่ตรงกัน มูลวงครับ เด็กหญิงกฤษกรมูลวงหมายเลข98
อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะ
นาวงพรมมาครับ
มาหนึ่ง
รางวัลใหญ่ออกยากเนาะ
142นัดสอง
ผู้ได้ข่าวครับกับว่าได้
ไม่อยู่ครับสละสิทธิ์
กลับไปค่ะ
วอลเลย์บอลรอบที่3แล้วนะครับยังไม่มีผู้ได้ครับ อยู่ที่ใครจะได้รับไป
206ค่ะ โอ้ย
คือรู้แม่นเลยนะ
รู้ว่าแบบผิดหวังมาก
206อยู่ไหมครับ
206ยกมือค่ะอยู่ตรงไหนคะมีไหมคะ
เด็ก ชายธนทรบุญคำ น้องโอโซน จากหมู่7ครับอยู่ไหมครับ
206นัดหนึ่ง
มาแล้วใช่ไหมคะมาแล้วใช่ไหมคะ
มายังผมมาแล้วครับมาแล้ว
206นะคะโอเคค่ะแล้วรับรางวัลตรงนี้ค่ะ